สวัสดีครับผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทองกลับมาพบกับผมเป็นประจำนะครับผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้นะครับสั้นๆและก็กระชับแล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อจุดที่จะขายทำไรทองคำประจำวันอังคารที่ 22 สิงหาคม 2566 ทองฟื้นตัวขึ้นแรงระยะสั้นนะครับแต่ยังคงต้องระวังโซนแนวต้าน 1,910 เหรียญเอาไว้ให้ดีด้วยครับหากไม่สามารถยืนได้นะครับนั่นแปลว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับฐานลงต่อได้ตลอดเวลานะครับยังคงต้องระวังแรงเทขายออกมาอีกละลอกครับแนะนำนะครับว่าเล่นสั้นรอจังหวะทยอยซื้อตามแนวรับแนวต้านรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ให้ทองคำแท้แทนคำขอบคุณ คนรับถูกใจ คนให้ happy ต้องทองคำแท่ง ausiris 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัมถึง 2 บาท เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
For every morning that I rise.
เรามาดูกันที่ราคาทองคำในประเทศกันก่อนครับตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายวันนี้นะครับมีการประกาศออกมาเป็นครั้งที่2ครับล่าสุดก็คือเมื่อตอน 11:50 น.ทองคำแท่ง 90.5 นะครับสมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ 31,600 บาทรับซื้อคืนนะครับ 31,500 บาททองรูปพรรณครับขายออกจะอยู่ที่ 32,100 บาทฐานภาษีครับจะอยู่ที่ 30,926 บาทนะครับประกาศออกมาเป็นครั้งที่2เนี่ยราคาปรับบวกเพิ่มมา50 บาทครับจากการประกาศครั้งแรกแต่ราคานะครับก็เท่ากับราคาปิดของเมื่อวานนี้เลยนะครับคือ600กับ500ทีนี้ มาดูกันในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris กันบ้างครับในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris นะครับ 96.5 เนี่ย ausiris นะครับรับซื้อคืนจะอยู่ที่ 31,514 บาทครับขายออกนะครับจะอยู่ที่ 31,558 นะครับยังคงได้รับแรงกดดันนะครับจากการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทครับทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยยังอยู่ในราคาที่ไม่สูงมากครับข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับราคาทองคำเมื่อคืนสามารถปิดบวกได้นะครับเนื่องมาจากนักลงทุนเนี่ยมีการช้อนซื้อครับหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวลงในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับซึ่งเป็นการปรับตัวลงรายสัปดาห์นะครับติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่4ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับราคาทองคำเนี่ยยังคงขยับได้เพียงเล็กน้อยนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ10ปีนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นสูงสุดในรอบ16ปีครับกดดันในส่วนของราคาทองคำเนี่ยให้ยังคงปรับตัวขึ้นได้ไม่มากนักนะครับ ขณะที่นักลงทุนเองนะครับก็จับตารอดูการประชุมสัมมนาที่แจ็คสันโฮนะครับของทางเฟดในปลายสัปดาห์นี้นะครับเพื่อรอดูความชัดเจนมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเส้นทางอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดนะครับโดยนักลงทุนนะครับคาดว่าเฟดเนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงนานกว่าที่คาดไว้นะครับเพื่อสกัดในส่วนของเงินเฟ้อครับตรงนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยนะครับที่ยังคงกดดันในส่วนของราคาทองคำอยู่ครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้นะครับคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับเป็นตัวเลขระดับกลางครับระดับ3ดาวเริ่มต้นตอนเวลา 3 ทุ่มนะครับเป็นในส่วนของรายงานยอดขายบ้านมือ2ครับตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับอยู่ที่ 4,150,000 หลังนะครับ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ 4,160,000 หลังนะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลดน้อยลงตามคาดหรือว่าน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ถัดมานะครับตอนเวลาเดียวกันเลยครับตอน 3 ทุ่มเป็นในส่วนของรายงานดัชนีภาคการผลิตนะครับของรัฐริชมอนด์ครับโดยตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบมากกว่าครั้งก่อนนะครับอยู่ที่-10ครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่-9หากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาติดลบตามคาดนะครับหรือว่าลบมากกว่าครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับเท่ากับว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้นะครับบ่งชี้ไปในทิศทางเชิงบวกนะครับหากประกาศออกมาตามคาดนะครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้แค่เพียง 1,898 เหรียญเท่านั้นนะครับปรับตัวลงมาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,884 เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด 14 เหรียญครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้ สำหรับในส่วนของราคาจากทางออสซิลาครับฝั่งรับซื้อคืนนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 31,680 บาท ฝั่งขายออกนะครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 31,510 บาท ด้านกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำครับเช้าวันนี้นะครับกองทุน SPDR เนี่ยมีการเทขายออกมาครับขายออกมาเพียงเล็กน้อยนะครับ800 กว่าโลล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ 889.23 ตันนะครับกองทุน SPDR นะครับกลับมาเทขายแบบนี้นะครับตรงนี้ก็มองว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับ ในส่วนของเงินบาทนะครับก็พลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับหลังจากที่ดอลลาร์เนี่ยมีการย่อตัวลงครับวันนี้นะครับจับตารอดูการโหวตนายกของไทยแล้วก็ความชัดเจนทางด้านการเมืองนะครับอาจจะส่งผลต่อกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายได้มีโอกาสนะครับที่จะผันผวนในช่วงบ่ายนี้นะครับเงินบาทเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถกลับมาแข็งค่าได้ชัดเจนนะครับจนกว่าจะโหวตเลือกตั้งนายกแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จลงครับประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ระดับ35 บาทถึง 35.35 นะครับ กรอบแนวรับนะครับจะอยู่ที่35 บาทครับกรอบแนวต้านก็จะอยู่ที่ 35.30 บาทต่อดอลลาร์นะครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของเงินบาทเนี่ยก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับอยู่ที่ 35.07 บาทต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทแข็งค่านะครับก็กดดันในส่วนของราคาทองคำแท่งในบ้านเรานะครับให้ปรับตัวลงมาเยอะเลยทีเดียวครับ ตรงนี้ก็มองเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำในบ้านเราครับในส่วนของดอลลาร์เองนะครับก็เคลื่อนไหวทรงตัวในกรอบ sideway นะครับยังคงแกว่งตัวใกล้ระดับ 103.4 จุดครับโดยที่นักลงทุนนะครับยังคงจับตาการประชุมประจำปีของทางเฟดครับที่เมืองแจ็คสันโฮลในสัปดาห์นี้เพื่อหาสัญญาณนะครับเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดต่อไปครับหลังจากที่เงินเฟ้อเนี่ยเริ่มมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนค่าลงมานะครับจากช่วงเช้ามาอยู่ที่ 103.05 นะครับจุด ดอลลาร์นะครับเริ่มปรับตัวอ่อนค่าอย่างนี้นะครับก็เป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำโลกได้ครับ ในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคครับจากในกราฟ Time Frame ราย4ชั่วโมงราคาทองคำนะครับตอนนี้กำลังพยายามที่จะไต่ขึ้นทดสอบแนวต้านทีละแนวต้านอยู่ครับการสร้างจุดสูงสุดใหม่ของราคานะครับถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่ดีเลยทีเดียวถึงแม้ว่าแรงซื้อเนี่ยจะยังคงมีไม่มากครับตอนนี้ราคาเนี่ยกำลังพยายามที่จะข้ามโซนแนวต้าน 1,900 เหรียญนี้อยู่นะครับ ด้านทางเทคนิคนะครับหากราคาเนี่ยสามารถยืนอยู่เหนือ 1,910 เหรียญบริเวณนี้ได้นะครับ มีโอกาสครับที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อที่โซนแนวต้าน 1,920 เหรียญ 1,930 เหรียญนะครับเป้าหมายตามกรอบที่เป็นขาขึ้นแต่ยังไงก็ยังคงต้องระวังแนวต้านโซน 1,910 เหรียญเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับเพราะถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวแต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้นะครับก็จะไปได้ไกลเลยเหมือนกันครับ กลับกันหากไม่สามารถยืนได้มีโอกาสครับที่จะเจอแรงขายเนี่ยย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะกลับลงมาหาแนวรับเดิมนะครับ 1,890 เหรียญ 1,885 เหรียญนะครับที่ราคาเมื่อวานนี้ได้ลงมาทดสอบครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของสัญญาณ RSI กันบ้างครับได้เคลื่อนตัวอยู่เหนือเส้น 50% นะครับปรับตัวเข้าสู่โซน overbought ครับขาขึ้นเนี่ยเริ่มกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งแต่พอปรับตัวเข้าโซนแรงซื้อมากเกินไปนะครับก็จะมีการพักตัวหรือย่อตัวลงมาได้ครับมุมมองของวันนี้นะครับก็คาดว่าราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกหน่อยนะครับอาจจะไปติดแถวๆ 1,910 เหรียญ 1,915 เหรียญนะครับแล้วก็ลงต่อนะครับมุมมองของวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นในลักษณะนี้นะคือราคาเนี่ยสามารถที่จะดีดตัวขึ้นไปได้อีกหน่อยก่อนนะครับแล้วก็อาจจะไปติด 1,910 เหรียญ 1,915 เหรียญนะครับแล้วก็ปรับตัวลงต่อเพื่อรอปัจจัยของข่าวอีกทีหนึ่งนะครับในลักษณะนี้สำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำนะครับยังคงแนะนำว่าเก็งกำไรสั้นๆนะครับเป็นรอบๆไปก่อนครับรอราคาเนี่ยย่อมาตามกรอบแนวรับนะครับหรือจะตั้งรอราคาไว้ก็ทำได้นะครับแนะนำนะครับว่าทยอยเก็บแบ่งเข้าออเดอร์เพราะราคาเนี่ยยังคงเสี่ยงต่อการโดนทุบอยู่ครับโดยแนวรับแรกนะครับที่จะแนะนำเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มือว่างอยู่ครับบริเวณนี้ 1,890 เหรียญนะครับกับอีกแนวรับหนึ่งก็คือ 1,880 เหรียญ2แนวรับนี้นะครับโดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 31,400 บาทถึง 31,300 บาทโดยผมคิดจากค่าเงินบาทนะครับก็คือ 35 บาท ทีนี้นะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้หากราคามีการปรับตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้านนะครับให้หาจังหวะในการดักขายนะครับจะได้เปรียบกว่าครับแบ่งปิดทำกำไรบางส่วนออกไปก่อนนะครับแต่ก็ต้องดูนะครับว่าในมือเนี่ยถือไว้มากน้อยเพียงใดนะครับกำไรไม่เยอะแต่ก็ได้แน่นอนนะครับเมื่อราคานะครับมีการปรับตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้านนะครับแนะนำว่าปิดออกไปก่อนนะครับที่โซนแนวต้านนี้นะครับ 1,910 เหรียญ 1,920 เหรียญนะครับ โดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 31,600 บาทถึง 31,750 บาทครับ ในส่วนของพี่ๆท่านไหนนะครับที่ ต้องการจะ เล่นทองคำแท่งระยะสั้นนะครับ อาจจะสามารถซื้อขายได้ทำกำไรในกรอบแถวๆ 31,550 31,650 นะครับเล่นเป็นรอบๆนะครับตรงนี้ยังคงพอทำได้อยู่นะครับ หากพี่ที่ไหนนะครับที่มีซื้อไว้นะครับทุนต่ำกว่า 31,600 เนี่ย หาจังหวะนะครับในการปิดทำกำไรนะครับเมื่อราคาเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับไปที่โซนแถวๆ 31,700 บาท 31,850 บาทนะครับ ในส่วนของทองคำแท่งระยะยาวนะครับยังไงก็ยังคงแนะนำว่าให้เราดูไปก่อนนะครับหรือเมื่อราคานะครับมีการย่อตัวลงมามากๆเนี่ยหลุดต่ำกว่า 31,500 ลงมานะครับแถวๆ400เนี่ยครับก็สามารถที่จะทยอยเก็บสะสมได้เช่นกันนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะนะครับที่ทำกำไรได้แล้วนะครับ เก็บเงินเตรียมไว้นะครับรอหลังการประชุมเฟดปลายสัปดาห์นี้ก็ยังคงพอรอได้อยู่นะครับแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับลองหาจุดที่ราคาเนี่ยย่อลงมาลึกๆหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ